สวัสดีค่ะ นี่คือ Vlog เที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกของเรา สำหรับ อี พี แรกจะพาไปเที่ยว หนึ่งวัน หนึ่ง คืนที่ Kawaguchiko เมืองแห่งฟูจิ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีตั้งแต่การเดินทางไปกลับ แนะนำที่พักแหล่งท่องเที่ยวใน Kawaguchiko จะบอกว่าเมืองนี้เปิดทริปของเราได้ดีมากๆ ได้เห็นฟูจิของจริงแล้วมันแบบอลังการสุดๆ ใจฟูมาก เข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงชอบไปกัน แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เช่ารถขับในต่างประเทศด้วย เป็นทริปที่สนุกมากมีครบทุกรสชาติ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khaimookmellow นะคะ แล้ววันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปญี่ปุ่น
วันนี้เราจะเดินทางไปโดย Zip Air นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงเนุ
มีข้าวกินด้วย
เย้ไปไปเช็คก่อนไหมไปเช็คตอนนี้เรากำลังรอขึ้นเครื่องนะ แล้วเพื่อนก็คิดคอนเทนต์ TikTok ไว้แล้ว แล้วก็ถ่ายไว้บ้างแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าจะทำได้กี่วัน
ว้าวไม่เกินพรุ่งนี้เช้าตื่นเต้นเอาจริงๆตอนนี้ฉันอยากไปญี่ปุ่นอีกแล้วเนี่ยทั้งๆที่ฉันยังไม่เริ่มไปเลยฉันตื่นเต้นมากฉันนอนไม่หลับกระส่ายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยเป็นพิษ
ครั้งนี้เราบิน Zip Air นะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้นั่งสายนี้ เขาเป็นเครือของ Japan Airlines นะคะ ก็จะเป็น feel low cost แต่ก็โอเคอยู่นะ เพราะว่าที่นั่งค่อนข้างกว้างเลย นั่งแล้วไม่เมื่อยขานะ ราคาที่เราได้รวมน้ำหนักกระเป๋า สามสิบ โลก็ค่อนข้างโอเคเลย เขาไม่มีจอนะ แต่ว่าจะมีปลั๊กเสียบชาร์จแบตได้ทุกที่นั่ง แล้วก็มี Wi-Fi แต่เราต่อไม่ได้อะ
อันนี้คือร้อนปะ
จะถอดละไม่ไหวพี่ไม่ไหวที่กว้างๆก็ไม่ถอด
เออ
ถอดที่แคบๆเย้อีกหกชั่วโมงเจอกันครับเตงบีนาริตะ I come from you นี่แปลว่าอะไรไม่รู้
ฮะ
Hi everything
เย้ ถึงแล้วสนามบินนาริตะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไป Kawaguchiko กันเลยค่ะ ไปก็จะไปด้วยบัส ขากลับจะกลับด้วยฟูจิเอ็กเคอร์ชัน ซึ่งทั้งหมดนี้เราจองมาล่วงหน้าแล้วนะคะ อันนี้เรามารับตั๋วฟูจิเอ็กเคอร์ชันขากลับไว้ก่อน เขาจะมีให้เลือกรับตั๋วได้หลายสถานีนะ ซึ่งเราก็จะได้ตั๋วมาสองใบ คือจองขึ้นรถกับจองที่นั่ง อย่าทำหายนะ เสร็จแล้วเราก็ไปรอขึ้นรถบัสกันค่ะ
ตอนนี้เราก็มานั่งรอรถแล้วนะคะ ก็คือที่ผ่านมาไม่ได้ถ่ายทั้งหมดให้ดูเพราะว่ารีบมาก มันไปเสียเวลาตรงตมคือเรารอกันนานมาก
ใช่ตอมอนานเป็นชั่วโมงเลยแล้วก็เลทอีก
ใช่เลยทำให้เราแบบเวลาจวนตัวมากต้องไปเอาเออตั๋วที่นั่นมาที่นี่อะไรแบบนี้ เพราะว่า
ไปหลังหน้าแปรงฟันก่อน
จองแยกกันด้วย เออ อันนี้มันเป็นแบบเหนือความคาดหมายอ่ะแต่ว่าถ้าทุกคนมากันเองก็คืออย่าลืมเช็คว่าตัวเองแบบควรไป terminal ไหนนะจะไม่ต้องเดินเยอะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ไกลกันมากมันมี shuttle bus ตอนนี้ขอตัวไปแปรงฟันก่อน
บัสนี้จองล่วงหน้าได้หนึ่งเดือน และมีวันละสองรอบเท่านั้นนะ
ทุกคนถ้าเราขึ้นจากเทอสามอะคนมันจะโล่งมาก แต่คือมันต้องเดินไกลนิดนึง แต่พวกฉันก็รีบล้างหน้าที่สุดในชีวิตเพื่อที่จะมา
ใช่คือล้างไม่ถึงห้านาทีเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทันจริงๆฉันมีเหตุผลอื่นอีกอันหนึ่งที่ฉันต้องรีบ
อ่า ก็คือ <laughs> ก็คือ
ไอ้หมอนั่น โอเค
คือกลัวโดนเล่นมาก
เออ มันจะจ้องจะเล่นคุณ
แต่ว่า ที่นี่คือเป๊ะมากทุกคน
ก็ไม่ตกรถ
คือเป๊ะมากๆ เขามาเวลาไหนมาเวลานั้น แล้วก็ขึ้นก็เอาตัว e-ticket ให้เขาดูนะคะ แล้วก็เขาจะตรวจตรวจตรวจแล้วก็
ง่ายๆแค่นั้นเอง
จะยกกระเป๋าขึ้นให้เรา แล้วเราก็
ถูก
ขึ้นมานั่งรอได้เลย แล้วฉันก็มีพวกเอ่อของกินมานะ
ใช่
ซื้อจาก Family Mart มาเลือกเอาที่มันแบบกลิ่นไม่ไม่แรงมากเนี่ยเขาจะมีโต๊ะให้เรานั่งกินได้แบบนี้นะจ๊ะ
ซื้อแฟมิลี่มา เราปะ เอาก็ได้
รถเขาก็จะไล่รับตั้งแต่ terminal สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ขับยาวๆไปเลยนะคะ ข้างทางคือสวยมากซากุระและต้นไม้สีเขียวสลับกันไป คือแค่เห็นข้างทางแค่เนี้ยก็ตื่นเต้นมากแล้วทุกคน คือใจฟูอะนั่งไปประมาณ สอง ชั่วโมงก็จะถึงจุดพักรถนะคะ ก็เดี๋ยวลงไปเดินเล่นยืดเส้นยืดสายแล้วก็หาอะไรกินกันนิดนึงค่ะ
มากมากตะลึงตาตะลึงตาตะลึงตอนนี้เราอยู่ที่จุดเบรกของรถบัสที่ไปฟูจิ
แนะนำหน่อยตอนนี้อยู่ไหน
ดงกาสักอย่างหนึ่งอะ
อากาศดีมากตอนนี้เราอยู่ที่จุดพัก หาอะไรกินกันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ไปกันต่อ
อูเอโนะฮาระจุดพักเบรก
ใช่โอ้โห
สิบเก้าองศาแดดออก
ใช่แต่อากาศดีมากคือ
แต่มันลมพัดไงลมพัดเย็นสบาย
โอ้ คือมันกำลังดีมากๆคือเนี่ยทุกคนวิวข้างหลังมันแบบ
เฮ้ยหมาน่ารักจริงๆนะเนี่ย
ตะลึงตามาก
มึงลมมันพัดมันตะลึงตามันสวยนะ
หลับไปหนึ่งตื่นตื่นมาแล้วบรรยากาศข้างหลังคือแบบโอ้โหสวยมาก
ดีมากแล้วตามทางนี่เขาจะเป็นไอโซนตรงนั้นที่มันผ่านมาแล้วเป็นแบบดอกสะพรั่งอ่ะ
แก
อุ้ยตรงนี้อยากถ่ายวิดีโอ
กลีบดอกที่ร่วงโรย
แบบ โอ้โห มาคือมาประสิทธิ์ประทามากตอนนี้
โอ้โหทุกคนคะ คือดีอ่ะ
มันตะลึงตามากตรงเนี้ย
สวยมากแล้ว
มันสวยมากเลยอ่ะ
ตอนลมพัดคือดอกซากุระมันมันกลีบมันแบบอื้อหือ
กีบร่วงโรยอ่ะ
สุดยอดแล้วคนไทยอย่างเรานะ ที่มาญี่ปุ่นครั้งแรกอะตื่นเต้นกับดอกซากุระมากขอโทษถ้าทุกคนดูแล้วจะรู้สึกว่า
ตื่นเต้นตะลึงตา เออ
เป็นอะไรกัน คือมันสวยอะแบบมัน
มันตื่นเต้นกูตื่นเต้นใครไม่ตื่นเต้นกูตื่นเต้นมาก
เออคือเราตื่นเต้นง่ายด้วยอะแล้วมันแบบ
สวยอ่ะดอกต้นเดียวเอง
เออ เราถึงสถานีสุดท้ายแล้วนะที่ Kawaguchiko Station ทำเป็นนั่งรถ รถเบรก หลับทำเป็นหลับทำเป็นหลับ
แต่กูต้องโยก
แต่ นี่ถึง Kawaguchiko แล้ว
ว้าว
ขอพากย์ต่อนะในรถพูดดังไม่ได้นะคะ คือเขาก็จะจอดให้เราลงที่หน้าสถานีแบบนี้เลย มาถึงบ่ายสองห้านาทีตามที่เขาบอกเป๊ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมงนิดๆค่ะ
เรากำลังไปไหนจ๊ะ
รับรถเช่าจ้าที่
อยู่ตรงนู้น
ตรงนู้นไกลอยู่เหมือนกัน
ก็เดินมาสักพักหนึ่งแหละ ไม่ได้หนาวมาก แต่ลมแรง
ก็หนาว
ใช่ ก็หนาวอยู่
ลมเย็นแต่แดด
ไป ตอนนี้ก็คือลากแล้วก็ลากแล้วก็ลาก มันไม่ได้ไกลจากตัวสถานีเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็เดินประมาณนึง คือวันนี้ฟ้าเปิดมาก ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เห็นฟูจิ คือฟูจิตลอดเว อันนี้ก็จะเป็นที่ที่เรามาเช่ารถนะคะ ข้างหน้าจะเป็นปั๊มน้ำมันเลย ข้างหลังก็จะเป็นนี่ Toyota rent a car แบบนี้
ซึ่งเราก็ได้ทำการจองมาล่วงหน้าในเว็บเขานะ แล้วก็เลือกรถที่อยากจะขับ แล้วก็อย่าลืมเตรียมพาสปอร์ตกับใบขับขี่สากลมาด้วยนะ พอมาถึงเขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ เช่นการเติมน้ำมันหรือเหตุฉุกเฉินแนะนำให้ดูกฎจราจรเบื้องต้นมานะ
เราก็
จะได้ไม่งง รถที่นี่ขับไม่ยากเพราะว่าพวงมาลัยขวาเหมือนไทยเลย พอทุกอย่างเรียบร้อยเขาก็จะเอารถมาให้เราก็ตรวจสอบรอบคันให้ละเอียดนะ เดี๋ยวจะพามาดูข้างใน Toyota Roomy ที่เราเลือกนะคะ คันเล็กแต่ว่าจุได้เยอะ พวกเรามีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่สามใบใส่แล้วก็ไม่อึดอัด
เข้ามาในรถแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ต้องคาดเข็มขัดทุกที่นั่ง
ได้จ้าพี่
แม้จะเป็นแบบคนข้างหลังก็ต้องคาดด้วย แล้วก็เราจะขับกันแบบช้าๆ แล้วก็จะอยู่กันแค่ในเมืองนี้ แอร์แรงมากอะ่ะ เย็นฉ่ำในรถก็ประมาณนี้นะ ไม่ได้แน่นเลยใช่ไหมข้างหลัง
พูดตรงๆนะคนสูงสองเมตรก็เอาขายืดตรงนี้ได้
เออ อ่ะ
ไปแล้วนะ
ไปเลยจ้ะพี่
โอเค เริ่มเลยติ๊กแต๊กด้วยนะ มาฝึกหัดขับกันนะคะ ตอนนี้เข้าไปที่เซเว่นที่อยู่ตรงข้ามกับโตโยต้าเลย คือก็ไม่ได้ไกลนี่ โตโยต้าอยู่ตรงนี้
มันก็ไม่ลองเลย
เซเว่นอยู่ตรงนี้ จอดเข้าซองนี้ เราแวะซื้อขนมก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกัน
ใช่จริงๆอยากกินอะไรอีกเยอะในเซเว่นแต่เพื่อนบอกว่ามันมีอีกหลายวันทำใจไว้หน่อยเพราะว่า
ใช่ คือตะลุยกินเกินตอนเนี้ย
คือเลงไว้หมดแล้วไงเซเว่นอันนี้เนี่ยชิโร่อิเอามาสองรสมีนมกับช็อกโกแลต
เออมาชิมชิม อืม
蔵は青がかったのに今は灰色のグラデーション。心は曇りのちらつき、君との距離を探している。時間は。
แล้วทุกคนซูชิโร่ที่มีวิวฟูจิอยู่ข้างหลังแบบนี้ แล้ววันนี้ฟ้าเปิดคือสวยมาก มาลองกินกันว่าจะเป็นยังไง ยังไม่ได้หิวมาก แค่เป็น feel แบบว่า
ไป ไปจะอยากไหม
กินน้อย
นี่ได้ปะเข้าได้ไหมมันแถวนั้น
ๆ ใช่ ไม่มีคนนะที่นี่
ฉันต้องคิวผ่านออนไลน์มาแล้ว
คือมีน้อยแล้วกัน เอ่อ
Walk in get ticket
walk in
いらっしゃいませ。
อือฮึ
いちばんのプリンターの案内札をお取りになり、印字され
ได้โตแล้วทุกคน
อันไหนอันนี้อันนี้ไม่เตะอ่ะ
เฮ้ย limited อะก่อนดู limited นี้มีอะไรบ้างร้อยเยนเหรอ
อุ้ย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบสามบาท
อะจริงเหรอ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามบาทอากามิเป็นเซตเป็นเซตมีทุกมีมีทุกอนูเลย
พันสองเท่าไหร่อ่ะพันสอง
อนูอนูมันเป็นอะไร
สองร้อยแปดสิบเจ็ดบาท
อันนี้เหมือนไทยอะ
อุ้ยหมูบดเหมือนไทย
แต่ร้อยยี่สิบอะ
อุ้ยอย่าเพิ่งดีอีโสสิบสี่บาทอีโสมันแน่อีโสสิบสี่บาทหมูบด
มึง ใช่หรอยี่สิบสามบาทหรือเปล่า
ฮะ
ร้อยเยน
มันยี่สิบแปดบาทได้สองชิ้นไงก็ชิ้นละสิบสี่บาท
อุ้ย ทุกคนเขาจะไม่ได้เปิดสายพานนะทุกคนเราก็จะสั่งปกติแล้วก็เขาก็มาส่งแบบนี้ นี่นะเป็นเซตที่เราสั่งมากินกันประมาณนี้
มายองเนสที่นี่ไม่ฟรีแต่สามสิบคือกี่บาทเจ็ดบาทแพง <laughs> ฟักทองเท่าไหร่จ๊ะฟักทองโนถูกกว่ากันห้าบาทไม่ตื่นเต้นหรอก
いらっしゃいませ。
อะไรอ่ะ
の案内札を
อันนี้ถ้วยเด็กไงมะนาว
ส่วนตัวคิดว่าคุณภาพตามราคานะ รสชาติก็คล้ายๆที่ไทยจะสดกว่านิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็อาจจะแล้วแต่สาขาด้วย แต่ว่าราคาน่ารักกว่ามากๆ หากินง่ายแล้วก็สาขาเยอะด้วย
いつもより早く目覚めた morning いつもよりうまくトリップ。
เรามาที่เลคยามานากาโกะนะคะ ที่มีน้องห่านน้องเป็ดอะไรทำนองนี้เดี๋ยวพาไปดู
ยินดีต้อนรับสู่เลคยามานากะ
เออว่ะ โกะว่ะ
ตอนนี้ทางด้านหลังของเราเนี่ยก็จะมีฟูจิที่มองไม่ค่อยเห็นแล้ว เพราะว่าแดดลงหมอกลงหนาแต่ว่าเราจะมีห่านมีอะไรตรงนี้เขาก็จะมีบางส่วนที่นำรถเท่ๆมาถ่ายแล้วก็มีถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย ตรงนี้ก็จะมีน้องเป็ดน้องห่านก็มาถ่ายน่ารักน่ารักเอา feel หรือคู่รักท่านใดสะดวกทางด้านซ้ายมือของท่านจะมีในส่วนของเรือเป็ดสามารถพิสูจน์ความรักกันได้
เออ
หรือจะทะเลาะกันเล่นๆถ้าวันนี้ดีกันเยอะ
จริงๆแดดมันแบบแสบตามาก แต่ว่าอากาศมันเย็น ลมพัดมาคือแบบมือสั่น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 แต่แบบบรรยากาศดีมากทุกคน
แบบนั่ง
ถึงแม้ว่าจะดูแล้วแบบถ่ายรูปย้อนแสงใช่ปะแต่ถ่ายออกมาคือสวยงง เข้ามาในรถแล้วตะกี้คือมันเริ่มหนาวลงเรื่อยๆแล้วนะก็ประมาณแบบสิบองศามือเย็นมาก
อ่ะ เปิด อ๋อเริ่มได้แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักกันไป
ที่พักใน Kawaguchiko เราเลือกเป็นโรงแรม Toyoko inn นะคะ เป็นโรงแรมสามดาวที่โอเคเลย ราคาดีมากๆ มีหลายสาขาแล้วก็บริการครบครัน ถ้าใครไม่ได้เช่ารถเขาก็มีรถตู้รับส่งนะ มีตู้ฝากกระเป๋าแล้วก็อาหารเช้าให้ฟรีด้วย แอบบอกว่าอาหารเช้าอร่อยด้วย ส่วนพวก amenity ต่างๆก็สามารถหยิบไปเองได้เลย ของเราได้ห้องที่อยู่ตึก บี นะคะ เป็นตึกใหม่เดี๋ยวไปดูห้องกัน
คืนแรกก็จะมีความเล็กๆตามสไตล์ญี่ปุ่นนะ เพราะว่าอันนี้ราคาไม่ได้แรงมากด้วย แล้วก็ทำดูดีโอเคเลย แต่ก็คืออาจจะไม่ได้มีพื้นที่มากในการใช้สอย เน้นนอนพักผ่อนนะจ๊ะ ก็โอเค เพราะราคาน่ารัก มีอุปกรณ์อะไรให้ครบครัน ไดร์เป่าผมกระจกอะไรให้เรียบร้อย หนังสือเล็กน้อย แอร์ อ๋อมีแบบแยกให้ น้ำยาฉีดผ้า ไม้แขวนเสื้อให้ด้วย
มื้อเย็นเราก็มาทาน Kyukatsu กันนะคะ เป็นร้านดังของ Kawaguchiko เลย เราไม่แน่ใจชื่อร้านนะ ขอแปะพิกัดไว้ให้นะ เขาจะมีซอสให้เราหลากหลายมาก แล้วก็จะมีเตาปิ้งแบบนี้ เราก็เลือกชุด Kyukatsu ของเราได้เลย สามารถเลือกปริมาณเนื้อได้นะคะ เขาจะไปทอดให้กรอบด้านนอกนะคะ ส่วนด้านในเนี่ยเราก็เอามาย่างตามใจชอบเลย คือฟินมาก
โอ้ยไม่เหมือนที่ไทยแน่เลยเดี๋ยวลองชิมสิ ต่างแน่ๆ
เหมือน
คือแบบสิ่งเนี้ยอร่อยมากทุกคนข้างนอกอ่ะมันเป็นกรอบๆใช่ปะข้างในก็จะเป็นเนื้อที่แบบหวานนุ่มละมุนแล้วแบบกินกับซอสเขามันอร่อยมากอร่อยมากจริงๆแบบไม่รู้จะบรรยายยังไงคือดีอ่ะ
โอเคทุกคนเมื่อกี้ก็ไปกินข้าวแล้วก็กลับมาที่พักอาบน้ำสระผมแล้วคือเบาสบายหัวมาก วันนี้ก็เป็นวันที่แอบจะเหนื่อยเพราะว่าเราบินไฟดึกแล้วก็ลุยเที่ยวเลย แล้วก็อากาศหนาวมากคือรู้สึกหน้าแห้งหน้าแตกผิวแตกไปหมดเลย คือตอนนี้ต้อง บำรุงแบบด่วนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเที่ยวใน Kawaguchiko อีกหนึ่งวันนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง เจอกันพรุ่งนี้จ้า Good morning day two ค่ะ ตอนนี้กำลังไปหมู่บ้านน้ำใสนะ เช้านี้เราออกสตาร์ทกันที่ประมาณเก้าโมง เกือบสิบโมงแล้ว เพราะว่าแต่งตัวอะไรไม่ทันอะเมื่อคืนนอนเป็นไงโต๊ด
เมื่อคืนหลับปุ๋ย เพราะว่าป๊อกไปเลยอย่างเดียวว่าหลับปุ๋ยเพราะไม่ได้ปิดไฟปิดอะไรเลย ไม่เราใครเคาะไม่รู้ คือตอนแรกไม่มั่นใจ แต่ว่าอันนี้ไม่สร้างคอนเทนต์นะคะ คือมีคนเคาะ คือว่ามันมีคนเคาะตอนแรกก็แบบนึกว่าเขาเคาะห้องข้างหาเพื่อนมั้งจนเขามาเคาะห้องเราเขาบอกห้องอื่นคงเปิดแล้วไม่ใช่เพื่อนเขาแต่ห้องเราไม่เปิดเนี่ยเนอะปะ
อืม เขาเมาหรือเปล่า
แล้วเรา ไม่ใช่แล้วเราไม่รู้แล้วเหมือนแบบประมาณเกือบเกือบตีหนึ่งเที่ยงคืนกว่าๆมันมีเสียงเซ็งเซ็งแล้วเขาเคาะเคาะนี่ก็เคาะห้องนี้นี่อยู่แล้วเราดูหนังผีเยอะ เราไม่ดูรูไอ้รูตาแมวอยู่แล้ว เพราะเราเคยเห็นหนังผีมันดูว้าวตาเอ๋เราไม่ดูอยู่แล้ว
เออ
เราก็เลยแก้ปัญหาโดยการนอนไปเลย
เออ
ขอคอไปดิ ไม่เปิด
อ๋อ
อุ้ยน้องมอง
ว้าวตื่นเต้นอะไร
ว้าวมันมีพัดลมที่ผมบอกไหนวะ
ใช่ มันมีพัดลมนะ แต่ตรงนี้ไม่มี มันเป็นพัดลมอันเล็กๆอ่ะคือถ้าทุกคนมาอุโมงค์ที่ญี่ปุ่นอ่ะ
เอา เอา
ให้ลองสังเกตตรงที่พื้นถนนตรงฟุตบาท
ก่อสร้างหรือเปล่า
ไม่ มันเป็นพัดลมอันเล็กๆ จริงๆ
เมื่อกี้จะแอบไว้เห็นซะหน่อยใครมุกบอกอันนี้ไม่มีพัดลมอ่ะ
อันนี้ไม่มีต้องเป็นทางมาคาวากุจิโกะลองดู
KinnPorsche The Series เขาโปรโมทไกลถึงญี่ปุ่น
เอ๊ะ
KinnPorsche The Series
คินผู The Series หรอ
อุ้ย
ฉันก็ love เลยสิ หนูปฏิบัติตามกฎจราจรแบบเคร่งครัดที่สุดในโลก
ดูไหนวะรถน่ารักแกให้เขาดูรถน่ารักมันเหลี่ยมเหลี่ยมเบลเบล
ใช่ใช่คือคือเนี่ยทุกคนรถรถน่ารักมากๆ ทุกคันเลยอะแม้แต่คันเราก็น่ารัก ดูดิ
สีแดงด้วย
เออ น่ารักไปหมดเลยอะ
วันนี้จะไปลองใช้กล้องฟิล์มแบบใช้แล้วทิ้งกันนะ อันนี้ของโกดักรุ่น Fun Saver มันมี แบบ สามสิบเก้า รูปนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด รูปมั้ง อันนี้ก็ซื้อมาแบบกะเอาคุ้มเลย แล้วก็ มาดูกันว่ารูปจะออกมาเป็นยังไง
มีคากิโกริ
น่ากินน่ากิน
แต่ว่าถ้วยจิ๋วเดียว
เอ้ยแต่น่ากินนะไปเดินข้างในกันค่ะ
แต่ไม่มีสตรอเบอรี่สดเฮ้ยเราต้องการหาวันนี้เราต้องตามหาสตรอเบอรี่สด
สตรอเบอรี่สด มาอยู่กันที่หมู่บ้านน้ำใสแล้วทุกคนคนเยอะเนาะ
เย้คนเยอะมากแต่ว่าไม่ค่อยมีคนท้องถิ่นเลยเพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ
น่าจะเป็น น้ำใสเบอร์ไหน
เรา
ก็ใสเลยอะ
อุ๊ยหรือเหรียญที่
คือมันต้องดูที่ตาเนื้อ
เขาโยนเหรียญไว้ทำไมนะ
จริงๆเขาห้ามโยน
อ้าว
คือดูมาหลายคลิปคนก็บอกว่าห้ามโยนห้ามโยนแต่ก็จะมีคนโยนอยู่เรื่อยๆ
โอเคเกือบแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ อุ้ยน้ำใสจริงอันนี้ไปดูซีนั่นน่ะ
เออ
โอ้ยเหรียญเต็มเลยห้ามโยนจริงปะถ่ายลงไปดิ
ใช่ปะ ทุกคนอันนี้เป็นบ่อที่ลึกแปดเมตร คือมันจะมีความเป็นแบบฟ้าๆใสๆ มันแบบใสมาก
สวยอะ
ตัวนี้มันดูแบบขี้แกล้งเนาะ
เซ็กซี่อะ
มันดูขี้แกล้งมันหยอกอะ ดูการทำงานนะดูการทำงาน
อันนี้คือบ่อเมื่อกี้แปดเมตรใสมากเลยอ่ะน้ำใสคิดถึงก๋วยจั๊บมากไอตัวนั้นน่ารักอะสวยอ่ะ คือเนี่ยดาวเด่นเนาะก็ beauty privilege มีทุกวงการจริงๆสวยมากดูดิแล้วโชว์ตัวใหญ่เลยเหมือนเขารู้ปะ
ใช่ อุ้ยอุ้ยเขาได้ยินเราปะ
มากหรือเขาเป็นคนที่ใส่ชุดปะ
เขามาหาเราอะ
เก่งจังลูก เฮ้ยนี่ไงอันนี้ทำอะไรได้ไหมจ๊ะ
อันนี้
แปลว่าอะไรจ๊ะ
อ่ะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวลองใช้อันนี้แปล
เฮ้ยแปลว่าอะไร น้ำพุเขาฟูจิล้างและเติมลงในน้ำปิดฝาอ๋อสองร้อยเอาน้ำกลับไปกินได้น้ำใส
อ๋อ
อ้าวเขาเอาไปทำอะไรอ่ะ
มาเที่ยวก็ใช้แอปแปลอะไรอย่างนี้แหละทุกคน
อ้าวไหนเป็นงั้นนะ
กินจริงเหรอ
เอากลับไปกินได้อ้าวอ๋ออันนี้อ๋อไม่กินได้เหรอ
ใส่สัตว์
คุยกันไกลตัดเล็บให้ป๊าป๊าดีกว่าเพราะฉันชอบมาฉันไปประเทศไหนพ่อฉันจะฝากคืนไกลตัดเล็บฉันจะซื้อไกลตัดเล็บฟูจิ
เออ กันกรรไกรตัดเล็บต่างประเทศอะดีเนาะมันมันมันดีมัน
ดีทำไมไม่รู้
มันคมแล้วมันตัดนิ่มอะ
คมกริบก็เมื่อกี้บอกมุกอยู่ว่าจะซื้อไกลตัดเล็บลายฟูจิ
ตรงเนี้ยเพียบอุ้ยมีแบบมีแบบพรีเมียมสองพันกว่าเยนดูดิ
เออ
คือมีทุกอย่าง ตรงนี้มีแว่นมีแว่นพร้อม
มีแว่น
เห็นปะกรรไกรตัดเล็บต่างประเทศมันเลิศ คือทริปเนี้ยดาราเยอะ เพราะฉะนั้นนะกล้องจะมีหลายรายการ
หนึ่งสองคน
เหมือนออมุกอะเป็นปลาบด
มาหนึ่งสองเป้งมาลองอีทอีท ร้อนๆด้วย
อืม
เฮ้ยอร่อยมิน
อืมของฉันเป็นปลาหมึกใหญ่
อ๋อมันเป็นกุ้งที่เป็นกุ้งแล้วกุ้งที่อยู่บนตุนกังอ่ะเนี่ย
ๆรสชาติแบบทะเลมาก
เฮ้ยอร่อย
อืมลอง
เฮ้ยปลาหมึกเลยมัน
อร่อย
เอ้ยมันก็อร่อย
ไม่ใช่ปลาหมึกปลอม
ก็เนี่ยก็ชิ้นปลาหมึกไง
อืม หอมหอม
อร่อยจริงๆเอาไปกินดิ
อืม
อันนี้
อันนี้อะไรอ่ะมันฝรั่ง
อันนี้เป็น potato butter
มันจะมีมันอยู่อย่างข้างในแบบนี้
เบสแป้งมันจะเหมือนกัน
อ๋อ แป้งเหมือนเป็นปลาบดเนาะ แล้วก็ใส่มันฝรั่งเป็น texture
เหมือนโอเด้งเหมือนอะไรพวกนั้นปะ
อืม
ตอนนี้เราซื้อมาสามชิ้น เหมือนคล้ายๆว่ากินคนละชิ้นนี่แหละ
อืม
อิ่มนะ
ใช่คือชิ้นใหญ่
อันนี้ก็อร่อยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติอยากได้เป็นเนื้อไอ้พวกนั้นเราเราเลยนะ
แต่ว่ากลมๆแบบนั้นอร่อยกว่า อืม กินร้อนๆฟินมาก
ปลาเส้น
เขาเรียกว่าออมุกปลาเส้นเลย
อ่ะ
ไม่เขาเรียกอามุก
เนอะ
ก็หอมมา
แต่นี้ปลาหมึกแบบดุบดุบดุบ
ปลาหมึกแบบอะไรนะ
ดุบดุบดุบ
ปลาหมึกแปลกๆอะ
เนื้อมันเด้งสู้ฟันอ่ะ
เนื้อเธอมันเด้ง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 
กินเลยเหรอ
อ้าว
โอเค
อันนี้อันหนึ่งนะจ๊ะฟูจิซังมิวโมจิ คนเยอะมากที่นี่เหมือนทัวร์ลง คุณมิกคิดว่าแผ่นป้ายนี้มีระเบิดทั้งหมด
แปดชิ้นครับ แปด
ตึงไม่มันมีเขียนอยู่หน้ากล่องไม่ใช่แปด
อ้าวสิบหก
เฮ้ยถูกต้องคุณเก่งมากโอ้
อุ้ยเยอะอะ เยอะ
โหหวาโอ้
อู้
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวหก
โหงา
อุ้ยข้างในมันเป็นไส้แบบเนี้ยฟูๆอ่ะเออ
มิวไง อร่อย แบบ เข้าไป แต่แป้งรส
อืม
แต่ไส้อะหวาน
มันอร่อยนะแต่แอบหวาน อยู่นะ
หวานไส้
ดีเพลินๆไม่คิดอะไรมาก เราไปซื้อสตรอเบอรี่มาจากหน้าหมู่บ้านน้ำใสน่ากินดีมันดูแบบใหญ่ๆแปดร้อยเยนแพงไหม
ใช่ทุกคนเราไปซื้อสตรอเบอรี่มาจากหมู่บ้านน้ำใส
อู้
วู้ฮู
หลายกล้อ้งมากเอ๊ะทุกคนมันสวยมาก
กล้าบอก กินเกม
โอ้
มึง เลอะโอ้โหเละ
สู้ไหม
แล้วตัวขาว
เฮ้ยอร่อยนะ
อืมอร่อยมาก
อืมแล้วเต็มบ้านคอเพียบอืม เละ
เซตุ้มเหลงอ่ะแต่อร่อยมากอุ้ยทุกคนบรรยากาศสวยมาก
อุ้ยหนาวมาก
หนาวด้วยแล้วก็สวยมาก
อุ้ยสวยไม่ปิดประตูเลยเลยเนาะ
ดูดิ โอ้ยเราคือเป็นเสียงคลื่นแล้วก็เป็นวิวฟูจิแบบนี้ก็คือสวยมาก โอ้โห นี่ข้างหลังเราเป็นฟูจิแบบเต็มตา แต่ว่าตอนนี้คือหนาวมาก
แล้วน้องใส่หมวกตอนนี้ลูกฟูจิใส่หมวกด้วยแล้วตอนนี้อากาศนะ
อ๋อ
เนี่ยสิบสามก็จริงแต่ว่าลมพัด
สิบสามแต่ว่า feel like เท่าไหร่ลม feel like สิบแต่ว่าลม
feel like สิบแต่ว่ามีลมอีก
โหแต่แบบสวยมากทุกคนตรงนี้มุมตรงนี้คือถูกต้องมากๆ เราแวะมาที่ตรงทะเลสาบ Kawaguchiko แล้ว ตอนนี้ฝนก็เหมือนจะตกแรงแล้วก็ตกเบา เราก็เลยงงๆ เรากำลังจะไปที่ไหนจ๊ะ
เรากำลังจะไปที่แอปเปิลพายอยู่ตรงนี้แหละทะเลสาบคาวา ก็คือเขาดังจริงๆอ่ะเขาชื่อแอปเปิลพายมันก็ควรจะดังแอปเปิลพายใช่ป่ะแต่ที่เห็นรีวิวเยอะคือชีสเค้ก
ใช่ อ้าว
ไม่รู้เลยไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงแต่ก็หลากคนหลากความคิดต่างคนต่างลิ้นแต่เราก็เลยแบบว่ามันก็น่ากินดีแล้วเราก็หากิจกรรมทำด้วย
งง อืม ใช่ ตอนนี้
โอ้โหได้กิจกรรมใหม่ละ
โอ้ย ลม
คือใครที่มาน่ะอย่าปรามาสนะของเราอะก่อนอาทิตย์นึงในกลุ่มเขาก็บอกว่ามันเริ่มร้อนเริ่มอะไร
อืมอืมอืม
ช่วงก่อนเรามาประมาณห้าวันอะหิมะตกนะคะที่นี่
<laughs>
จำได้ไหมฟูเขาบอกฟูจิหิมะตกเช้านี้
หิมะตกแล้วฝนตกอะไรอย่างเงี้ยคือรวนมาก
ใช่แล้วฝนตกอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกเราก็กลัวว่ามันจะร้อนแต่ก็เตรียมมาหน่อยเหอะไม่เป็นไรหรอกพี่ข้างหลังวิวจึ้งเนาะ
เย็นเย็นสบายเนาะ ใช่อ๋อนี่
นี่ไงขึ้นไปข้างบนตรงนี้
คือแล้วฟูจิอยู่ไหนอ่ะ
อืม
ฟูจิอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ้าวหายไปแล้ว
ตรงนี้เขาก็จะมีร้านของฝากเยอะเลยนะคะ พวกเราก็เลยแวะเข้าไปช้อปปิ้งกันแป๊บนึงออกมาเดินตรงถนนก็จะเจอซากุระเริ่มบานแล้วนะคะ
พอออก
จริงๆปีนี้เขาบอกว่าบานช้าไปนิดนึง
ถึงแล้วทุกคนนี่ร้านนี้ Apple Pie ที่สาขา Kawaguchiko Top Seller ของเขาก็คือ Apple Pie ปะ
เขาดัง ชีสเค้กใช่
เมนูก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เข้ามาในร้านคือหอมมาก เขาจะมีแนะนำให้จับคู่พายกับไอติมหรือว่าชากาแฟนะ ซึ่งพวกเราก็ต้องคู่กับไอติมอยู่แล้ว
โยเกิร์ตพายอะไรเนี่ยแหละ แต่ก็มีแอปเปิลด้วย แล้วก็ไอติมเจลาโต้มัทฉะ เมื่อกี้ไปซื้อคิทแคทนี้มาแบบฟูจิ เป็นรสบลูเบอร์รี่ชีสพาย
อ่า โหร้อนๆเลย
อืม
โหยอร่อยมาก
อืม อร่อยนะ
เออเออ
อันนี้ไอศครีม อืม อร่อยนี่ อ่าเย่ตะกี้ไปแวะลอสันซื้อขนมเตรียมกลับนะคะ อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆในการคืนรถนะ คือปั๊มก็อยู่ตรงนี้ ตรงนู้นคืนรถใกล้มากๆ รถมาคืนแล้วนะคะ แล้วก็ต้องมาเติมน้ำมันก่อนไปคืนนะ ปั๊มที่นี่ก็คือจะต้องเติมเอง แต่ถ้าเติมไม่ได้ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยแหละ เดี๋ยวลองดูกัน
อันนี้เราก็ให้เจ้าหน้าที่มาช่วยทำให้นะคะ เพราะว่าเราจะใช้เงินสดในการจ่ายน้ำมันก็ประมาณ
ค่า
สองร้อย กว่าบาทนะ
เอ่อใช้ เงินสดก็จะดีที่สุดนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าบัตรเครดิตอะมันจะหักไปก่อนสักอย่างหนึ่งแล้วก็จะไปคืนทีหลังที่ไทย ซึ่งใช้ process แบบนานเหมือนกัน ก็เลยเลือกที่จะจ่ายเงินสด แต่ถ้าใครสะดวกบัตรเครดิตอะมันก็จะง่ายเลยทำเป็นภาษาอังกฤษได้เลย แต่ถ้าเงินสดอาจจะต้องถามเขาก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปคืนรถกัน เรียบร้อยแล้วก็กำลังจะเดินกลับไปที่สถานี Kawaguchiko นะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟฟูจิ Excursion กันที่นั่น ซึ่งเราเลือกวิธีนี้กันเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงเย็นๆเวลาเข้าโตเกียวอะรถมันจะติด เราก็เลยพวกรถไฟอะไรเงี้ยดีกว่าจะได้คุมเวลาได้ แต่ค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงกว่าการนั่งรถบัสนะ แต่ก็แลกมาด้วยแบบเออเวลาและความสะดวก แต่ถ้าใครอยากนั่งบัสอะก็จะมีบัสที่ไปลงชินจูกุได้เหมือนกัน อันนั้นก็จะราคาประหยัดแล้วก็ง่ายเหมือนกัน แต่อย่ากลับเย็นมากเพราะว่าดูทรงแล้วอะรถติดยิ่งวันเสาร์อาทิตย์นะ มีคนรู้จักเคยไปแล้วคือรถติดมาก ตอนนี้ให้โต๊ดนั่งรอเฝ้ากระเป๋าอยู่ที่สถานี ใกล้ถึงแล้ว มันเดินไม่ไกลนะแป๊บเดียว แต่ถ้าลากกระเป๋าว่าเหนื่อย แนะนำเลยถ้ามา Kawaguchiko อยากให้อยู่สักหนึ่งวัน นอนพักหนึ่งคืนอะเพราะว่าจะได้เห็นฟูจิแบบเต็มตา หรือถ้าตอนไหนที่แบบเมฆบังอะไรเงี้ยจะได้ไม่เสียเวลา อันนี้เพื่อนนั่งรอ
ก็เป็น
ที่สถานี Kawaguchiko เขาก็จะเป็นศูนย์รวมการเดินทางเลยนะคะ มีทั้งรถบัส รถไฟ ก็สามารถมาดูตารางและสายรถได้ตรงนี้เลยนะคะ คนก็จะเยอะๆหน่อยนะ เพราะว่าเป็นจุดที่เขามารอบัสเที่ยวรอบเมืองกันด้วย ส่วนพวกเราก็มาขึ้นฟูจิ Excursion ที่นี่เหมือนกัน ภายในรถไฟก็คือดีงามที่นั่งกว้าง มีที่เก็บกระเป๋าใบใหญ่อยู่ท้ายขบวน มีที่เสียบชาร์จแบตถาดวางอาหาร สามารถกินได้จุบจิบได้นะ แล้วเขาก็จะรับคนไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้จอดเยอะนะคะ แล้วก็ยิงยาวไปชินจูกุเลย ซึ่งระหว่างทางไปเนี่ยตอนแรกก็กะว่าจะงีบกันนะ แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับขนมแล้วเราก็นั่งชมบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆนะคะ ตอนตัดคลิปเนี่ยก็นึกขึ้นได้ว่านี่แค่ อี พี แรกนะ แต่เรานั่งรถกันหลากหลายมาก หวังว่าทุกคนจะได้สาระเล็กๆน้อยๆกันไปนะคะ ถ้าให้รีวิวสั้นๆเกี่ยวกับ Kawaguchiko ก็คงเป็นเมืองที่ทำให้เราได้นึกถึงความยิ่งใหญ่ของภูเขาไฟฟูจิ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดคลาสสิกเลย ที่ชอบที่สุดคือได้ขับรถเล่นในเมืองสวยๆแบบนี้แหละ คือฟินมาก เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเข้าเมืองโตเกียวกันแล้วนะคะ จะขอทิ้งท้ายคลิปนี้ด้วยรูปจากกล้องฟิล์มให้ดูกันเพลินๆนะ แล้วเจอกัน อี พี หน้าตะลุยโตเกียวจ้า
きらり星の音一つで君と僕がつなげたんだ。ぽつり落ちるやまない路線の雨晴れてるおんぶこほらリズム合わせてみよう。ちょうどんちょうに混ぜた世界。一歩ずつ前へ歩もう。伝えきれない想い届けてほしい。